พอเห็นแล้วโอ้โหขึ้นอ่ะมายั่วยุมาแจกกล้วยมาถกผ้าถกผ่อนให้เราดูอะไรอย่างเงี้ยเขามาประเทศเราอ่ะเขาต้องทำตัวให้น่ารักกว่านี้ต้องเคารพสิทธิ์เคารพกฎหมาย โชคดีที่ตุ้มไม่ได้ไปอยู่ที่คอนโดที่สุขุมวิทถ้าไม่งั้นตุ้มออกไปแน่นอนรับรองว่าลงสนามแน่นอนค่ะถ้าอยู่ใกล้ๆนะคะก็ส่งตัวแทนไปก็มีน้องเจเน็ตไปลงพื้นที่
อุ้ย โอ้ อืม อืมยังแน่นอยู่เลยเหรอ
คือเมื่อคืนน่ะตุ้มจะนอนแล้วเนาะก็กำลังงวงเงียแหละจะหลับกลับจากค่ายนี้ไป แล้วก็มีลูกสาวส่งคลิปมาให้พอเห็นแล้วโอ้โหขึ้นน่ะ
อืม
คือ จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้แบบว่าสนับสนุนเรื่องความรุนแรงหรอกเนาะแต่ทีนี้ว่าต้องบอกกันว่าทุกคนมันมีขีดจำกัดไง มายั่วยุมาแจกกล้วยมาถกผ้าถกผ่อนให้เราดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผลสุดท้ายมันก็เกิดเรื่องตรงนั้นขึ้นจนได้ แล้วตุ้มมองว่าคือเขามาประเทศเราอะ เขาต้องทำตัวให้น่ารักกว่านี้ต้องเคารพสิทธิ์เคารพกฎหมายเคารพกติกาของบ้านเราไม่ใช่ว่าพอมาบ้านเราแล้วจะมาลุมกระทืบ
ฮะ
พี่น้องของเราในประเทศของเรามันก็เป็นไปไม่ได้ใครเห็นใครก็ขึ้นแหละเท่านั้นยังไม่พอ ยังมาแบบว่าชิงทรัพย์
อืม
ชิงทรัพย์ไปอีกโอ้โหอันนี้นี่แบบมันเข้าข่ายโจรเลยนะแล้วก็เหมือนมาเฟียเลยเพราะฉะนั้นตุ้มก็เลยมองว่า นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมตุ้มถึง โพสต์ออกไปแบบนั้น
อืมแล้วพี่ตุ้มนี่พอเห็นภาพอย่างนั้นแล้วเมื่อคืนนี้ถ้าไม่ติดธุระนี่ไปไหมเมื่อคืนนี้
โชคดีที่ตุ้มไม่ได้ไปอยู่ที่คอนโดที่สุขุมวิทถ้าไม่งั้นตุ้มออกไปแน่นอนแต่อันนี้คือตุ้มกลับไปแล้วก็คือแบบมันเหนื่อยเพราะว่าตุ้มเพิ่งทำค่ายตรงนี้เนาะแล้วมันก็ ทั้งวันไงกว่าลูกค้าจะกลับมันก็ดึกแล้วด้วยอะไรเงี้ย รับรองว่าลงสนามแน่นอนค่ะถ้าอยู่ใกล้ๆนะคะก็ส่งตัวแทนไปก็มีน้องเจเน็ตไปลงพื้นที่
แล้ว กับเหตุการณ์ครั้งเนี้ยฮะมีอะไรฝากถึงลูกๆสาวที่อยู่ในที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้บ้างฮะ
ก็คือ ตุ้มว่านะ มวยไทยเนี่ยเรียนได้ทุกเพศทุกวัยแต่ตุ้มไม่ได้สอนให้เอาไปทำร้ายคนอื่น สอนให้เอาไปไว้ป้องกันตัวสอนเอาไว้แบบปกป้องคนที่เรารักเพื่อนที่เรารักครอบครัวที่เรารัก แต่อันเนี้ยตุ้มต้องบอกกันว่าตุ้มไม่ได้สนับสนุนให้เรียนแล้วเอาไปชกต่อยกับคนอื่นตามข้างถนนหนทางไม่ใช่ค่ะเอาไว้ใช้ยามคับขันแค่นั้นมวยไทยเรียนได้ทุกเพศทุกวัย ผู้หญิงยังเรียนได้กระเทยก็เรียนดีค่ะ